เราถามเลยแล้วกันความลับของอโยอีกเรื่องคือมีนมสี่เต้า
ฮะ
เชื่อว่ามีแฝด
ฮะ
เออ
จริงไหม
เอาแม่ไหม
เออจริงไหมโย
ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
น้องเขาก็ขึ้นคำถามมาเราก็บอกตายแล้วมีนมสี่เต้าคืออะไรมันเป็น
เอามีจริงๆมีจริงมีจริง
ความฝัน
มีจริง
ฮะ
คืออะไร
ๆมันมีนมตรงนี้อีกสองเต้า
เนาะตรงนี้
เฮ้ย
ตรงนี้เหรอคะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แล้วมีน้ำนมออกมาด้วยตอนที่เขาท้องคลอด
มีน้ำนม ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรแล้วตอนตั้งแต่เด็กๆมาเราก็จะมีเป็นเหมือนแผลเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆมันคือหัวนม
แล้ว
อุ้ยเอ้า
จริง
แต่มันเล็กมากไงเพราะว่าตรงนี้แล้วก็แบบเราก็เอ๊ะเป็นแผลอะไรที่มันเป็นเหมือนกันสองข้างอะไรเนี่ย
เอ้ย อ่า
จนแบบเติบโตมาพอมารู้อีกทีตอนมีลูกอ่ะ
ครับ
มีลูกแล้วก็
เออตอนนั้นออก
ให้นมลูกอ่ะ
น้ำนมไหล
มันหยดติ้งติ้ง
เอออ๋อเหรอ
ก็เป็น
เราได้ ไปหาหมอไปดูไหมครับว่า
หมอเขาก็บอกว่ามันก็มีคนเป็นแต่ว่าแต่ตอนนั้นคือก็มีปัญหาผ่าตัดตอนปี18นะคะ ภาษาหมอเขาเรียก dermoid cyst มันจะเป็นก้อนเนื้อ
อืม
อืม
จะเป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอ่ะเท่ากำปั้นเนี่ย
ครับ
เกาะอยู่ปีกมดลูกเนี่ยหมอก็เอ็กซเรย์ก็บอกเอ็กซเรย์หมอก็เข้ามาบอกว่ามีฟันปลอมไหมบอกไม่มีค่ะเคยกลืนกระดูกอะไรไปไหม ไม่เคยค่ะทำไมคะเขาบอกเขาเอ็กซเรย์เจอมีกระดูกอยู่
อ่าอ่าอ่า
ท่อนหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่ากระดูกอะไรสุดท้ายบอกว่า ต้องผ่านะถ้าทิ้งเอาไว้อะ ท้องจะโตข้างหนึ่งแล้วระหว่างนั้นที่ยังมีก้อนนี้อยู่เนี่ยมันก็มีอะไรที่เหนือธรรมชาติเราก็จะแบบว่าเวลาเราอยู่คนเดียวเงียบๆหรืออะไรเดี๋ยวหางตาเราก็จะเห็นมีคนแป๊บ แป๊บ อย่างเงี้ยคือเวลาเรา
อ่าอ่า
ทำอะไรแล้วก็ชอบร้องเพลงใช่ไหมร้องเพลงแล้วพอหยุดร้องปุ๊บก็จะมีเสียงผู้หญิงร้องต่อออกไปจากในหูเราเนี่ย
อุ้ย
เราก็นึกว่าเอาบ้านไหนเปิดวิทยุเพลงเดียวกับที่เราร้องวะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็คิดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เหมือนกล้องเข้ามาในหูเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนมีได้ยินเสียงแว่ว
อ่าอ่า
ร้องต่ออ่ะ
ร้องต่อ
อุ้ย
ร้องเพลงเดียวกันน่ะ
ด้วยอ่ะอืม
แล้วก็อ่ะเสร็จแล้วสรุปแล้วพอผ่าเอาเนี่ยออกไปอ่ะ มันหายไปหมดเลยที่เห็นคนแวบๆกับร้องต่อ
ไอความรู้สึกว่ามีคนอยู่กับเราหายไปเลย
หายไปเลยแต่ว่าที่ผ่าออกมาก็จะเป็นก้อนเนื้อเท่ากำปั้นเนี่ยค่ะแล้วในก้อนบนก้อนเนื้อเนี่ยก็จะมีฟันอยู่สองซี่
เฮ้ย
ก็คือแฝดของแม่
ไอ้ที่
อุ้ย
โย
คือ
แฝด
เนี่ย
กระดูกที่เขาเอ็กซเรย์เห็นนะคะมี
แน่
เออ
ฟันอยู่สองซี่แล้วถัดมาตรงนี้ก็จะมีผมอยู่ 3-4 เส้นขึ้นขมวดกัน
โอ๊
ๆอุ้ย
อยู่
ย
ใช่แล้วล่ะงั้นใช่แล้วล่ะ
นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เขาก็เอาฟันสองซี่เนี่ยไปวิจัย ตอนที่ผ่าเนี่ยอายุ24
ครับ
ครับ
ฟันเป็นฟันของคนอายุ 24
อ๋อ้
โอ
แฝดเลยอ่ะ
เป็นฟันของคนอายุอู้แต่ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากลงหนังสือพิมพ์เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยแล้วก็แต่ว่าพวกนักข่าวก็จะไป รบกวน เจ้าของโรงพยาบาลคุณหมอที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลอะไรว่าตี 3ตี 4ก็ไปกดออดเรียกหมอให้บอกว่าหมอ เขามาเอาเด็กออกใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะรู้
ใช่
เขามาเอาเด็กออกใช่ไหม
ก็สิบก็สิบใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นไป
จริง
ให้เอาลูกออกให้ได้อะซึ่งตอนนั้นเรายัง
ฮะ
virgin อยู่เลยนะ
ฮะ
แต่ว่าเราไม่เคยอธิบายใช่ไหมไม่เคยตั้งโต๊ะให้หมอพูด
อ่ะพอออกแล้ว เออ
ไม่มีค่ะแถลงไม่มี
ก็เงียบเงียบไปเอง
ไม่มี
เออนี่ถ้าเผื่อเมื่อก่อนนี่รู้เพื่อนไม่กล้าไปนอนค้างบ้านโยนะ
แต่
<laughs> ไม่จะร้องเพลงกันแล้วแล้วมีเสียงแว่วขึ้นมาเองเออ
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้
แต่ตั้งแต่นั้นก็คือมีปีกมดลูกข้างเดียวนะเพราะเขาไม่สามารถเลาะเอาก้อนเนื้อเอานั้นออกได้เพราะเกาะซะจนแบบว่ากลืนแหละต้องตัดปีกมดลูกทิ้ง
ก็เลยต้องตัดทั้งปีกมดลูกเลย
แต่ที่แปลกคือบอกว่าเป็นฟันอายุ20
ข้างหนึ่ง
24 ด้วยแปลว่าเขาก็ยังไม่ไปทีเดียวคือเขาก็ค่อยๆโตไปกับเรา
ใช่ เขาโตไปกับเราซึ่งถ้าเราไม่รู้เราทนปวดแล้วก็ปล่อยไว้เนี่ยท้องเราก็จะโตข้างหนึ่ง
เออ ฮะอ๋อ
อย่างเงี้ย
แล้วโยได้หลังจากนั้นได้ทำอะไรแบบ
ทำบุญทำ
ก็ทำบุญ
ก็มี
อะไร
อะไรมีไหม
ทำบุญให้เขาไปเหมือนกันก็คิดว่าเขาต้องมีอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเราจะเห็นอย่างนั้นเราก็ได้ยินอย่างนั้น
อื
มาประกอบ
อืม
ม
ใช่เขาต้องมี
อืมอ่ะ อ่ะถอนหายใจทำไมอะคุณโห
โอ้ยดึง
<laughs> ถอนหายใจทำไม
ไม่ดึงไม่เศร้าอีกแล้วอ่
เออ
ทำไมอ่ะทำไม
ะเนี่ยเขา
อันนี้ไงก็
อ่ะ
บอกว่า
เป็นเรื่องของดาวเหมือน
ทำไมลูก
บอกแม่แม่ทั้งสามคนว่าในชีวิตนี่มัน
กัน
ค่ะ
ไม่ได้ดูโรยด้วยกลีบกุหลาบ
โอ
อื
ก็ต้องมี
้มันเป็นสัจธรรม
ม
ใช่ไหม
เนาะ
ใช
ทุกคนไม่โรยด้วยก่ลีบจะต้อง
คะ ผ่านช่วง
ใช
มีสุขมีทุกข์
ทุก่ข์
จะ
ทุกคน
จะ
แต่ในช่วงวัย60เนี่ย
เออ
ค่ะ
ก็มาดูแลกันสนิทสนมพูดคุยกันมากขึ้นอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ก็มีเพื่อนน่ะเพื่อนมันก็ต้องคุยได้ทุกเรื่องนะคำว่าเพื่อนนะคะ
เจอภาวะซึมเศร้ากันไหมผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วดูกระนี้กระดามากเลยอะ
เป็น
คนนี้เจอ
ครับ
ใช่มาจากอะไรรู้ไหม
แม่มาจากอะไรแม่ดาว
มาจากการไม่นอนคือเป็นคนแบบนอนหลับยากมาก
อ๋อเหรอ
แล้วถ่ายละครสมัยนั้นนะป๋อจะรู้ถ่ายไปออกไปถ่ายไปออกไปถ่ายไปออกไปแล้วละครอ่ะเราคนอื่นอ่ะเวลาไม่มีตัวเขาจะไปงีบแต่เราไม่งีบอ่ะตาอยู่เนี้ยนอนไม่หลับเป็นคนหลับยากแล้วขับรถเองแล้วพอมาถึงวันหนึ่งอ่ะมันร่วงเลยคือจบคุณชายตำระเบิดเป็นละครเย็นที่ยาวมากคิดได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วก็ถ่ายทั่วทุกต้นฝนตกน้ำท่วมอะไรก็ถ่ายพอจบเรื่องนั้นคือเราแบบร่วงเลยแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเปลี่ยนไปมันเหมือนกับเราไม่มีแรง
ครับ อืม
ครับ
เราเหนื่อยแล้วเราก็แบบ เราทำพิธีกรนะก่อนหน้านั้นเราจะรู้หมดว่าอาการซึมเศร้ามันเป็นแบบนี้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 
ข้อมูลมันผ่านมาในชีวิตเราเยอะ
เพราะฉะนั้น มันผ่านมาในชีวิตเราแล้วแต่พอปุ๊บเราจะรู้แล้วโกรธเนี่ยคุณพลากรพูดผิดหูคำเนี่ย พูดแค่หนึ่งเนี่ยเราโกรธไปเป็นร้อยอย่างเงี้ย
โอ้โห
มองแบบแล้วตาไม่มีแววเลยตามันแบบจากเราที่เคยกระดิกกระดาตาไม่มีแววเหนื่อยพูดไม่ไหวเหนื่อยเหมือนกับมันอยู่ๆก็นั่งร้องไห้แล้วก็ร้องไปสุดท้ายก็ต้องไปพบแพทย์แล้วก็รักษาตัวตอนนั้นจะต้องเล่น ไทยีล่าเนี่ยภาคที่น่าจะเป็นน้องทัพทิมอัญญรินกับน้องใบเฟิร์นหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ภาคนั้นนะอาจจะเป็นภาคนั้น
ครับครับครับอ่า เออ
ก็คิดว่าเล่นไม่ได้แล้วก็โทรไปปรึกษาคุณปรากรว่าเอ๊ะเราจะบอกคุณแดงก่อนดีหรือจะบอกน้องหลอดก่อนดี
ครับครับ ครับ
คุณปรากรบอกน้องหลอดก่อนแล้วกันก็โทรไปหาน้องหลอดบอกพี่เล่นไม่ได้แล้วล่ะน้องหลอด พี่ไม่ไหว
เพราะตัวละครมันต้อง
ใช่ใช่เพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ไหวเราไม่มีแรงพูดไม่ไหวเราไม่ไหวหลอดตกใจมากเลยเพราะเราพูดตลอดว่าเราจะตายในหน้าที่เราจะตายในกองถ่ายเราเป็นคนรักการแสดงมาก
พลังเยอะเนาะเออ
แต่ตอนนั้นไม่ไหวแล้วบอกหลอดเอางี้แล้วกันพี่จะไปเปิดให้นิดนึงแล้วหลอดหาใครมาเชื่อม หลอดว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกงั้นขอพี่รักษาตัวก่อนนะ ช่วงนั้นก็ไปรักษาตัว
อืมอืม
ก็วิธี anti aging ใช้วิธีนี้โดยคนนี้นำพา
อ่า
คือตอนนั้นจะมีที่ยุคนั้นที่เขามีตรงนี้เปิดขึ้นมาแต่ว่ายังไม่เป็นคนแบบยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก
ครับ แพร่หลายมาก
ใช่ใช่
แพร่หลาย
เนาะ
ใช่
มาก
อืมอืม
ใหม่มาก
แต่2 ปีเต็มกว่าจะกลับมาเป็นอย่างนี้ได้เชื่อไหมว่าจะพูดบอกว่าลูกทำไมลูกทำแบบนี้แม่ไม่เข้าใจเลยไม่เอานะคุณหลวงอย่าทำอย่างนี้กับแม่พูดไม่ได้
อืม
ลูกทำอย่างนี้ทำไมแม่มันสปีดไม่ได้มัน
อ๋อมัน drop ไปเลยเออ
drop ไปเลยทั้งที่เราอะพยายามจะแบบว่า
อืม
ลูกทำไมทำแบบนี้แม่ไม่เข้าใจคุณหลวงไม่ได้
เออเออ มันเกิดจากอะไรอะครับอาดาว
โหมไงร่างกาย
เหมือนเรา
มัน
ใช้เยอะ
ใช้ร่างกายเยอะป่ะ
หนึ่งไม่นอน
อ๋อไม่นอน
หนักมากแล้วมันแบบรุมหมดเป็นทุกอย่างเข้ามาแล้วต้องพบจิตเวชเพราะว่า คือทำยังไงให้เราหลับให้ได้ แล้วหมอก็ต้องมาปรับสรุปก็คือสมองมัน alert
อืม
คือเป็นคนหนึ่งอย่าออกกำลัง
อืม
เออเราอยากเป็นอาการนี้
กายหลังบ่ายโมง
อืม
ออกกำลังกายหลังบ่ายโมงไม่ได้มันจะ alert
ไม่อีทบอกว่าอย่า
เออ
เป็นอาการนี้
อยากอยาก
แล้วก็
หลับตลอดเลย
อย่าท่องบทก่อนนอน
เออ
พอท่องบทก่อนนอนปุ๊บ
มัน
ตัวหนังสือมันวิ่งเงี้ยมันไม่จบ
อ่า
แต่อาดาวเป็นคนเป๊ะไงเป็นคนเป๊ะ
ฮะ
ใช่ไหม
มากจริง
เป็นคน
ใช่ไหม
เรื่อง
จริงจัง
คะลูก
บทเรื่อง
อ่ะ
ใช่เป๊ะ
อะไรเงี้ย
Perfectionist
มาก
เนี่ยเล่นละครมาด้วยกันแล้ว
มันเออก็เพื่อเรารู้เลยว่า
แล้วบาง
standard สูงมากอ่ะแบบ
ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ
Perfectionist เนี่ยเนาะ
ใช
ใช่
ฮะ
่
แม่ดาวก็ต้องแบบว่าใช่ไหม
อืม
ใช่
อะไรที่จะเกิดขึ้นก่อนเที่ยงเนี่ยเอาเลยเต็มที่แต่หลังเที่ยงไปก็ต้องระวังละ
ใช่ ใช่แล้วก็
อืมใช่
พอก่อนนอนอย่าท่องบทเราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเราต้องไม่ท่องบทคือความที่เราแบบอยากให้
อืม
เราต้องก่อนนอน
มันดี
อ่
ไม่ต้อง
มากๆยิ่งเล่นละคร
า
พรุ่งนี้
จากการเล่นละครย้อนยุคนะ
ครับ
อาบน้ำไปยังท่องบทเลยเชื่อไหมปอ
เชื่อผม
แล้ว
อืม
เชื่อ
ก็
ภาษามันยากกันเนาะ
คุณชายคุณสามีจะบอกฮะอะไรนะบอกเปล่าดาวท่องบทคืออาบน้ำไปด้วยก็ท่องบทไปด้วยคือพูดให้มันเข้าปากเข้าปากเข้า
โอ้โห
คือถ้าบอกว่า
ปากเข้าปาก
เป๊ะจริง
เป็นรุ่นใหญ่เล่นกับเนี่ยสามคนถ้าเชื่ออยู่แล้วมาเนี่ยแทบจะ
ใช
ไม่ได้ดูบ่ทเลยเอาจริงๆนะแทบไม่ได้ถือบทเลยคือเขาจะมาเนียบแบบทุก
ๆอืม
perfect อะเนาะ
ซีนทุกซีน
ใช่
รับผิดชอบ
แทบเออจริง
ไม่แล้วสมัยก่อนที่เราเล่นช่องเจ็ดเราต้องช่วยตัวเองเยอะถูกไหมทุกอย่างมันแบบ
ครับ ใช่ครับ ใช่
เราคิดหมดเราเอ๊ะเราจะยังไงเราจะคือคิดคิดคิด
เออ
ต้องวางแผน
แล้วเป็นคนไม่จบไง
ฮะ
คือเล่นไปเสร็จแล้วอ่ะขับรถกลับไปบ้านยังเอ๊ะซีนนี้ทำไมเล่นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเราพากแบบนี้ทำไมเราไม่พากแบบนี้นะเอ๊ะถ้าเล่นแบบนี้เราน่าจะเล่นแบบนี้ได้เลยคือ
อ่ายังเก็บเอามาคิดต่อ
มันไม่จบเก็บเอาไป
ใช่
อีก
คิด
เราไม่เคย
ฮะ
พี่
คิด
ไม่ไงเป็นคนแบบคิดมาก
ดาเขาจะจริงจังบางทีเวลาเขาคิดอะไรเยอะๆอ่ะ
ว่าเราจะมอง
โอ้โห
เรานั่งเนี่ยเขาเดินผ่านเราไปเขาไม่เห็นเราเลยนะ
สตาร์ทรถละ
ฮะ
เออเพราะเขาจะอยู่จดจ่อ
อ๋อเขาจะแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลัง
ใช่
อยู่กับสิ่ง
คิด
จะแบบ
แต่หลายผมได้ยินหลายคนพูดนะว่าเรื่องการนอนเป็นสิ่งสำคัญมาก
มุ่งไปอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มาก
ถ้าเกิดว่านอนไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นไปใน
ใช่ ใช
ใช่
สำหรับ่โรคอะไรหลายๆ
โรค
ใช่
อย่าง
ต่าง
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
อืม
ใช่
ๆ
นี่เลย
ใช่
ซ่อมแซมบางคนก็ซ่อมแซมไม่พอ
ฮะ
บางคนก็นอนเยอะเกินซ่อมทั้งวัน
นี่ซ่อมแล้วจะไม่รู้จะซ่อมยังไงอ่ะ
ซ่อมอยู่นั่นน่ะ
ซ่อมไม่เลิกสักที
ซ่อมไม่เลิกซ่อมแบบ
อุ้ย สามสาวนี่ที่นอนหรือหมอนต้องเข้าแล้วนะเออคนหนึ่งไม่นอนคนหนึ่งนอนเยอะ
ไม่รู้ ไม่ได้ ผลิตภัณฑ์เครื่อง
เออ
แต่เราโชคดีเป็นคนนอนง่ายหลับ
นอนเนี่ยต้องเข้าแล้ว
ฮะ
ง่าย
หลับง่ายไหมฮะ
อ๋อเหมือนแม่อ
หลับง่าย
เอี
ท
ดูอะไรถ้าสนุกก็อย่านอนอย่าเอนนะ
อ
นี่
ไป
หลับ
ขนาดเขามีปัญหา
หลับ
ครับ
เขายังหลับได้เลย
หลับแล้วก็เรา
อันนี้จริงๆบางไม่เหมือนกันบางคนไม่เหมือน
แล้ว สิ่งหนึ่งเราสามคนที่เราเยียวยาหัวใจกันที่เราเวลาเรามีทุกข์หรือเราอะไรเราเล่าให้เขาฟังนู่นนี่นั่นเขาฟัง
ครับ ครับ
คือเพื่อนน่ะ คือคุณไม่ต้องมาแก้ปัญหาให้เราหรืออะไรหรอก
อืม
แค่คุณอยู่ข้างๆเราเราฟังพูดแล้วน้ำตาจะไหลแล้ว คือมันที่สุดของชีวิตแล้วมันคือ มันเหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วมัน
เป็นส่วนผสมซะแล้ว
ลงตัว
ลงตัวซะแล้ว
ลงตัว
เป็นความแตกต่างที่แบบอยู่ด้วยกันได้
ฮะ
แต่ก็ดีใจมากนะที่พอรวมตัวแล้วเข้ากันเข้ากันอ่ะ
เออ เนาะ
เข้ากันมากผสมผสานกันดีเหมือนกับอาหารมื้อนี้เลย
เออมัน อืม
แต่
ครับ
พี่อร่อยมากๆอร่อย
เดี๋ยว
จริงเนี่ย
มาก
ต้องอยากให้คนมาลอง
ครับ
ว่ารสชาติแบบเนี้ย สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วคุณจะได้รู้เลยว่าโอ้โหย้อนกลับไปวัยเด็ก
ฮะ อืมมันเป็นยังไง
นี่เหมือนไม่ใช่เหมือนกินข้าวนะเหมือนกินสเต็มเซลล์ยังไงไม่รู้ ย้อนอดีตได้อะ
รักพี่วิลลี่จริง
ๆอยากทิ้งขยะทิ้งขยะ
เขาอยากทิ้งขยะ
อยากทิ้งขยะเหรอเรื่องเก็บกวาดขอให้เป็น
ใช่
อืม
หน้าที่ผมครับร้านนี้เขาตอนเราเดินเข้ามาสะอาดมากๆเพราะฉะนั้น
อ๋อมีถังขยะนี่
ฮะ
เรามีตัวช่วยรักษาความสะอาดได้แน่นอน
แนะนำนี่เลยครับชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนครับเป็นแบบม้วนนะครับมีกลิ่นหอมหลายกลิ่นมีทั้งกลิ่นกุหลาบกลิ่นลาเวนเดอร์ครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
โอ้โห
และแน่นอนครับที่ทุกคนรอคอย ผมบอกให้เลยนะครับว่าใช้งานง่ายมากคุณผู้ชม
ไหนอ่ะ
พอเราสะบัดมันออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีเชือกอยู่ตรงนี้ทุกคนรอคอยแล้วใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่
เชือกมัดปากถุงครับดึงออกมาแบบนี้
ดึง
อ่า
แล้วก็มัดถุงได้เลยเรียบง่ายมากๆนะครับเก็บกวาดแล้วก็กลิ่นหอมด้วยคุณผู้ชมควรจะต้องมีไว้ทุกครัวเรือน
โอ้โห
นี่
เออดีจัง
แหมเนี่ยนะคะดูรายการนี้มานานแล้วหวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นของจริงแล้ววันนี้ในที่สุดดิฉันก็เห็น
ก็ได้เห็นแล้ว
ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงวันนี้คุณอาร์ตอยากจะมอบให้เลยไหมครับ
ของจริง
ใช่ครับแน่นอนครับถุงขยะแชมเปี้ยนอยู่ห้องไหนก็หอมด้วยถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้เจ้าของร้านคนสวยอริโอทัศวรรณคร
ขอบคุณค่
ั บ
รับไปเลยครับ
ะ โอ้ได้ใช้เลยเนี่ยได้ใช้
อ่า
เนี่ย
เลย
รออยู่แล้วก่อนที่จะเข้าร้านเขาถามเลยนะมี
ใช่ค่ะ
ฮะ
แชมเปี้ยนเขาป่ะมีแชมเปี้ยนเขาป่ะ เนี่ยถามอยู่เลย
ใช่
อยากได้อยากได้
เราก็บอกโอ้มีครับมีครับอโยอย่างนั้นเข้าได้อย่างนั้นเข้าได
ใช่ใช่ใช่ค่ะโอ้ดี้ใจมากเลยค่ะหูหอม
ใช
นะฮะ
จริ่งๆมาค่ะ
นี่ของหวาน พิเศษเลยนะคะสำหรับรายการนี่
นี่
ไม่ได้มาแล้วไม่ได้มีแบบนี้ทุกวันนะคะบาง
อ่ะ
คืออะไรอะครับ
วันก็จะมี
อันนี้คืออะไรขอโชว์ก่อนได้ไหม
บวชฟักทองค่ะ
นี่กล้อง
แล้ว เดี๋ยวจะบอกว่า
รับดู
บวชฟักทองของเราไม่เหมือนที่ไหนในโลกนี้ในโลกนี้เลย
หนูกิน ในโลกเลยเหรอคะ
ในโลกเลย
จริงเพราะว่ามีร้านเดียวที่
ตายแล้ว
อืมขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ทายว่ามี
แห้วเหรอคะไม่ใช่
ให้ทายว่าอะไรให้
พี่จับจีราดีกว่า
ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ทายว่า ใช่ค่ะ
นอกจากบวชฟักทองแล้วก็ยังมีอีกนะครับนั่นขนมอะไรครับนั่นน่ะ
อ่ะขนมต้มซึ่งมันสดมากแล้วก็อร่อยมากฮะ
โหอันนี้หนูชอบมากเลยอะ
ครับ
เพิ่งทำเมื่อเช้าแล้วก็ต้องขายให้หมด
แม่เอาไหมคะไอ้
มาค้างไม่ได้
ไม่มีค้างคืนใช่ไหม
อ๋อ
ค้างไม่ได้ค้างแล้วจะไม่สด
เลิศ
ครับครับ
ค่ะ
ผู้บอก
ทำสด
รับ
ค่ะ
ห้ามค้างคืน
โอ้โหนี่เลย
เธอเอาจานนี้ออกไปได้ไหม
อันนี้นะโอ
อันนี้คือเม็ดขนุน
นี่คือเม็ดขนุนค่ะ
นี่
เม็ด
อ่
คือเดิ
โทษนะ
า
มๆจริงๆ original local cuisine
นี่เอาไว้ตรงนี้
ใช่
คุณขา
จะได้กินก็ต่อเมื่อขนุนมันต้นมันสุกแล้วนะ
อ่
ถึงจะได้
แล้วถึงจะได้
า
กินนะเม็ดขนุนน่ะ
เม็ดขนุนมันไป
แม่หนูเม็ดขนุนใช่ไหม
ดูดิ
ใช
ใช่เม็ดขนุ่นต้มค่ะใส่
อ๋อ
อันนี้คือสูตรโบราณเขาเป็นแบบนี้หรือว่าเรามีการประยุกต์ฮะ
แล้วมันอร่อย คือสูตรโบราณคือ
แค่ฟักทอง
แค่ฟักทอง
ฮะ
แม่รู้ป่ะ
แต่เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งป้าชั้นเนี่ยเขาทำเขามีเม็ดขนุนต้ม
โอเค
ฮะ
เขาเอาใส่ลงไป
เลยใส่ไปด้วย
ให้เราชิมเราบอกเอาใส่ไปในเมนูเลยซึ่งมันไม่มีร้านอื่นแน่นอน
อร่อยมาก เออ
แม่ตอนผมเด็กๆนะ
ฮะ
ค่ะ
ผมชอบบี้อย่างเงี้ยให้มันเละๆไปหมดเลย
อ่าใช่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 
ไม่ได้กินเป็นชิ้นแล้วมันก็จะแบบ เข้มข้นมากเลย
อืม
ใช่เห็นไหม
อันเนี้ยเรากินตอนเด็ก
เห็นไหมใส่เม็ดขนุนไปเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อย
ๆฟินว่ะ
อร่อยมาก
โอ้โห
อยากกินอันเนี้ยอร่อย
คือ อินเสิร์ตสดสดให้พอสดเลย
บ่นอะไร
หอมใบเตย
ใช่
<laughs>
อีกอย่าง
หวานน้อยหนึบหนับ
เนี่ย
ไหนเนี่ย
อย่างหนึ่งที่รู้สึกคือว่ามันหอมหวานละมุนมันนวลเนียนมันไม่มีอะไรกระโดดออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นึกออกไหม
อาร์ตคุณช่างอธิบายได้อารมณ์มากครับ
จริงๆมันนวลเนียนแบบมันไม่มีอะไรโดดอ่ะ
อันนั้นน่ะก็อันนี้ดิมันหนึบมันหนับแกชอบหนึบหนึบเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องลองนะอาร์ตต้องลองนะคะนี่
เนี่ยของหนึบ อุ้ยกินทั้งลูกเลยเหรอ
โอกาสที่เราจะได้กินไอ้เนี่ย สดๆใหม่ๆแบบเนี้ยน้อยมากนะ
อร่อย
ฮะ
ปกติมันจะเป็นแพ็คนะมันก็หลายวันแล้วไงแต่อันเนี้ยโอ้โหคนละเรื่องเลยพอสดๆใหม่ๆ
ใช่ค่ะ แต่นี่ไม่แพ็คเลยสดมากค่ะ
ยังไม่ต้องเข้าปากเลยแค่ยกมาตรงนี้ก็คือกลิ่นหอมตีแบบเนาะ
กลิ่นหอมมากโอ้โห คุณนี่อธิบายอาหารดีมากอาร์ต
<laughs> จริงๆไงมันรู้สึกมัน
อร่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ย
โถไม่เป็นไรนี่ดอกไม้เป็นไง
ดอกไม้กินได้นะ
ดอกไม้กินได้ของพี่ดุ๊กอีกแล้ว
โมจิก็โมจิเถอะ
ใช่
เราไปที่ไหนพี่ดุ๊กก็ยังอยู่กับเรา ตอนแรกจะลงใจกันแล้วนะไม่ได้มันกินได้เอามาลงตรงนี้
ใช่เราไปคัดมาเลยว่าต้องเอาดอกไม้กินได้มาปลูก
รสอ่ะ
ใช่ใช่มันอร่อยมากนะ
เหรอเหรอ
แม่ต้องลงเมนู
ใช่
เหรอ
นั้น
อันนี้
ใช่ค่ะ
น่ะ
บอกเลยว่ากินมาหลายที่แล้วนี่ไส้อร่อยมาก
เหรอคะ
ใช่
อันนี้มีทุกวันไหมโย
<laughs> มีทุกวันไหม
อร่อยไหม
ตามฤดูตามวัตถุดิบที่มี
ตาม ใช่
เข้ามาเลยครับพี่ขวัญครับเข้า
เอามาเลยฮะน้องขวัญ
เข้ามาเลยลูก
มาครับ
ตามวัตถุดิบที่มีค่ะวันไหนมีเม็ดขนุนก็ได้ทานวันไหนมีมะพร้าวน้ำหอมก็เอามาคั้นอะไร
ฮะ
อ่าใช
อย่างเงี้ย
่
จะมีทานแค่เฉพาะ seasonal ตามฤดูกาล
ใช่ตามฤดูกาลตามวัตถุดิบอะไร
อ่าใช่ค่ะใช่
seasonal ถ้ามันมา
อย่างเงี้ย
อร่อยไหม
เราก็จะมี
อร่อยมาก
เมนูนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
อยากกิน
สิ่งที่คาดหวังได้แน่ๆก็คือแกงส้มกับ
อีกไม่ตึงไม่
ฮะ
เมนูอาหารนี่แต่ของหวานเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ใช่
ใช่จริงๆอาหารก็จะมีอาหารพิเศษทุกวันเลยนะคะอย่างเช่นวันนี้จับปลาดุกได้มีปลาดุกนาแดดเดียว
ใช่ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างนี้
ของชอบทั้งนั้นเลย
เพราะว่าคุณป้าเขาจะชอบกินปลาท้องนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่า
ฮะ
ก็ไม่ใช่ไม่ค่อยกินปลาเลี้ยง
มันจะอร่อยไหมคะ ค่ะวันไหนมีแบบว่าผักเป็ดก็อาจจะมีผักเป็ดทอดแบบผักในท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นของพื้น
เออ
ใช
เมือง
เอางี้
เห็น
แบบ
่
ถ้าใคร
นี้
บอกว่ามีลูกค้าเนี่ยมาจากทั่วทุกสารทิศเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะมาจากปัตตานี
ใช่ไหม
โอ้โห
มาจากโคราชออกจากโคราช
และอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะที่มา
อืมเหรอ
4:30
92 95
มาถึงนี่ 8:30 วันนี้
โอ้ย
เออ
99วันนี้มีลูกค้าอายุ 99มา
99เห็นไหม
อาจจะเป็นแฟน
ทาน
ใช่ให้ลูกหลานพามา
ใช่ ค่ะ ใช่
ถ้างั้นต้องแนะนำลูกค้าอย่างนี้วันไหนมาถึงก็ถามก่อนเลยว่าวันนี้มีเมนูพิเศษอะไรบ้าง
อืมค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะว่าในแต่ละวันนะจะมีเมนูพิเศษที่มันไม่เหมือน
ใช่
ใช่
กัน
ใช่ค่ะ
แต่ที่เขาโทรมาจองเขาก็จะถามเนาะว่า
เราก็จะ present ใช่บางทีเขาถามว่าอีก3
ฮะ
วันจะมีอันนี้มันบอกว่าเออหนูก็ไม่รู้คุณป้าหนูจะทำหรือเปล่า
อีก 2 วัน
<laughs> คือบางทีก็ต้องแล้วแต่
เออ
หรือมีวัตถุดิบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ป้าด้วย ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
แต่คาดหวังได้ทุกวันเพราะมันจะมีของใหม่ทุกวัน
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ต้องเจอ
วัตถุดิบก็จะได้สดสดใหม่ๆเลย
นะฮะ
อร่อยทุกปี
วันนี้ต้องขอบคุณมากเชิญเรามาแล้วพาเรามาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้แชร์ก็เรียกว่าอดีตของแม่แม่ทั้งสามซึ่งเราไม่เคยรับรู้มา
ครับ
อดีตในทางที่ดี
ในทางที่ดีทั้งนั้นแล้วก็เลี้ยงอาหารเราด้วย
เห็นไหม
อร่อยมากๆ
ค่ะ
เอาแม่เลี้ยงเหรอ
อ้าว
แม่คิดอยู่
อ้าว
แม่กินตั้งเยอะแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
เราคาปากเลยอ่ะ
อึ้งเลยแม่อึ้ง
พวกเราไม่มีโอกาสที่จะพูดคำนี้ก็ต้องขอพูดว่าเช็คบิล
ฮะ
ขอบคุณแม่ทั้งสามนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ ที่พามาเที่ยวด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
แต่ถ้าถึงเวลาที่คุณอยากติดตามในสัปดาห์หน้าแน่นอนครับเจอกับป๋อ ณัฐวุฒิได้เลยครับ
อ่า
การจะเข้าปาก
ดูมันตั้งใจว่ากำลังเห็นเลยว่ามันกำลังแบบว่าอย่าเข้า
กำลังจะเข้าปาก
ดีมาก
มานะพี่อย่าเข้ามานะพี่อย่าเข้ามานะ
ดีมาก
โอ้ย
โอ้ต่อโอ้ต่อ
ทุกๆวันอาทิตย์ครับเวลา 14:15 น.ครับชมทางทีวีกดช่อง 33 ชมทางมือถือกด3 plus นะครับแล้วถ้าเกิดเข้าในช่อง YouTube ก็ต้องช่อง ngoa tv
เงาะทีวี
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บติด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 
ตีท้ายครัว